นี่กําลังจะขึ้นหอคอยที่สวนสยามนะค่นข,ข้างจะเป็นอ่านั่นแนะหละรถไฟหอคอนอน,น,น,น้อยดีนี่เป็นหอคอยเล่นอีกอันหนึ่ง น้ตาไม่เสียวหรอกไม่หยุวไข้างบนเสียวไมเสียวไหมไม่เสียวไม่มีควายด้ย หมดได้ก็โอเคเนาะวเสยน่นร่อไนะจแน่นะามร้อยสิบองศานี่เรื่องเสียวนะสื่องั้นเสี่ยวั้นน่าจะหมดเร็วกว่านี้น่าจห้เร็วกว่านี้ โดนส่วนน้ำตอนนีกเล่นไวกิ้งนะใชู้ดเดินไปเอส่วนน้แนี้่ะโอ้วกิ้งเหาอนั่นน่ะส่ยู่นี่เฮ้ยอยมัน360เลยแล้วปกติมันแค่นี้เสียวจะไู้แล้วจาได้เลยสยกไวกิ้งหัวไมอย่างน้วเหรอสูติมันไม่ขึ้นขนาดนี้นะไม่ใช่โมัสูงมากมันไม่ไวกิ้งมันไม่มีคน

คนหงายถูแบบนี้คิกคว่าเงี้ยแล้วมันไม่หลุดจีบของเลยเขามีเบลล์็อคล็อคตัวไว้นะมันจะได้ไม่หอนากะโอโยม่าเขาต้องมีก็มีเบลล็อคไว้มาไน่หลุดมาไม่หลดไ่ด้อยหัวได้เล่นนะไอ้ที่เาทเลอันนี้เดี๋ยวรถไป